เห็นคุณจอนนี่มือปราบไปฟ้องเจ้าหน้าที่และอธิบดีกรมนะครับว่า หนึ่งห้าเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ แต่คุณจอนนี่ก็ลืมไปนะว่าตอนคุณจอนนี่ไปกระทำนั้นมันเป็นปีหกสี่หกห้านั้น คุณยังเป็นตำรวจอยู่ ในเมื่อคุณเป็นตำรวจอยู่ คุณพูดชัดเจนว่าคุณรู้กฎหมาย คุณเข้าใจกฎหมายดี ซึ่งการไปอยู่ในสถานที่นั้น ก็รู้เลยครับว่าเข้าไปถือครองแล้วก็ไปสร้างรีสอร์ทนั้นมันผิด คุณรู้ใช่ไหมครับ ในเมื่อคุณรู้ นอกจากคุณจะไม่ปฏิบัติ ไม่จัดการไม่ให้ความรู้กับประชาชน ไม่ช่วยเหลือชาวบ้าน แล้วก็ไม่ไม่ไปบอกว่ามันไม่ถูกต้องนะหนึ่งสองสามคุณกลับไปกล่าวอ้างว่าเขายังทำได้ ผมก็เลยทำได้ เฮ้ย มือปราบเหรอครับ อย่างนี้ ถ้าเป็นผมก็บอกว่า เอ้า มาจับทำไมผม สมมุติว่าผมเป็นพ่อค้ายาเสพติด มาจับผมนะคนเดียวทำไม เขาขายกันทั่วประเทศก็ไปจับสิ อย่างนั้นเลยครับ